สวัสดีครับ อันนี้นะครับผมก็จะมานะครับเทสนะครับเป็นลูกสเก็นนะครับ อันนี้เป็นเป็นขนาดสี่หุ่นครึ่งนะครับ ขนาดสี่หุ่นครึ่งเนาะให้ดูเนื้องานเหมือนเดิม นะครับ เนื้องานก็ตามสูตรนะครับ สวยๆเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ เทสมาอย่างดีนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตเปิดนะครับ เปิดเครื่องนะครับ เขย่าก็เหมือนเดิมนะครับ ปกติทั่วไปเนาะ อย่างนี้เงียบนะครับ เงียบก็คือ ไม่มีแน่นอนนะครับหกเห็นไหมครับห้าห้าสี่นะครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ยออกห้าห้าสี่อย่างเงี้ยนะครับ ก็ยอมนะครับ ยอมนะครับ เพราะว่า มันอ่าอย่างเงี้ยหกมีแน่ๆยังไงก็ต้องมีหกนะครับ เห็นไหมครับมีหกนะครับ มีหกเราเล่นได้เลยนะครับ มีหกแน่นอน นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เขย่านะครับ แต่อย่างเงี้ยไม่มีครับไม่มีแน่ๆนะครับ ไม่มีหกแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับ ห้าสามสองนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีหกเราต่ำต่ำไปได้เลยนะครับ เล่นง่ายๆนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีหกแน่นอนนะครับ ห้าห้าสามนะครับ ถึงแม้ต่ำอาจจะเสียนะครับ แต่ว่า มันก็ยังมีโอกาสนะครับ เพราะว่าไม่มีหก อันนี้นะครับ ไม่มีไม่มีหกเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นห้าห้าสาม นะครับ อันนี้นะครับมีหกนะครับ มีหกแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับ คู่หก นี่นะครับ หน้าลายนะครับ ผมเล่นหน้าลายเลย นี่นะครับ ไม่มีหกนะครับ เห็นไหมครับ คู่เอี่ยว นะครับ อาจจะออกคู่บ่อยนะครับ ก็ตามให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยมีหกแน่นอนนะครับ มีหกก็สูง นะครับ ถ้าไม่สูงนี่คือพลาดแต่ไงมีหกแน่นอนนะครับ นะครับ ถ้าท่านอื่นสนใจยังไงก็ทักเข้ามานะครับ ที่เบอร์ ศูนย์เก้าสาม นะครับ ห้าหนึ่งเก้า สี่หนึ่งห้าหก นะครับ เดี๋ยวผมจะลองนะครับผม นะครับ จะลองดูนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ก็พวกเนื้องงเนื้องานนะครับ น่าจะโอเคแล้วนะครับ เนื้องงเนื้องาน นี่ สวยกิ๊กนะครับ ขอบคุณครับ